คนเหล่านี้ไม่เคยผ่านสนามการต่อสู้นะเป็นเพียงแค่คนที่พูดได้บางคนก็พูดหยาบกันเสียด้วยซ้ำการเล่นบทบริบทนะครับทฤษฎีนางแบกนายแบกกันแบบนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่น่าอับอาย ในที่ผ่านมามันคือการต่อสู้มันไม่ได้อยู่ของการแบก แล้วคนแบกยังทุเรศทุรังขนาดนี้เนี่ยและคนถูกแบกมันไม่เลวร้ายขนาดไหน นายกทักษิณเป็นหัวหน้าพรรคพลังธรรมผมก็เลยชวนนายกทักษิณมาพูดวันแรกของการเป็นหัวหน้าพรรคใช้หัวข้อว่ากว่าจะเป็นวันนี้ของพันตำรวจโท ทักษิณชินวัตรแล้วก็มาพูดเล่าชีวิตให้ฟังคือผมก็มองเห็นว่าเขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในทางเรื่องธุรกิจเศรษฐกิจและก็มีความตั้งใจในการที่จะแก้ไขปัญหาของชาติบ้านเมืองเพราะฉะนั้น แนวทางการต่อสู้เรื่องประชาธิปไตยณขณะนั้นตรงกัน หลังจากนั้นก็ช่วยเหลืองานกันมาโดยตลอดนะครับไปทำหน้าที่เป็นทีมโฆษกบ้าง ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นชุดประจำตัวของนายกทักษิณเวลาไปปราศัย นะครับในการเลือกตั้งในนามไทยรักไทย ปัจจุบันก็ร่วม30 ปีแล้ว คือผมเองก็เห็นว่าตลอดเส้นทางเรามันเหมือนกับ การที่ต้องกลืนเลือดตลอดเวลา คือในขณะนั้นนะครับเราต่อสู้ นะครับเราพูดเรื่องโครงสร้างพูดเรื่องความอยุติธรรมเราก็เข้าใจว่าเขาเป็นจริง ทั้งที่ผมก็ยืนอยู่ ในแถวข้างหน้า ผมเคยใช้คำพูดว่าเราพลัดหลงเข้าไปดงละครแต่ละเรื่องเขาแสดงกัน แต่เราคิดว่ามันเป็นเรื่องจริง ผมก็ได้เตือนทั้งนายกยิ่งลักษณ์ และนายกทักษิณ ว่าอย่างไรพลเอกประยุทธ์จะยึดอำนาจจะช้าหรือเร็วเท่านั้นพูดต่างกรรมต่างวาระ นะครับก่อนยึดอำนาจถึง3 ปีแต่ว่าก็ไม่ฟังและชนวนที่สำคัญเรื่องสุดซอย ผมเป็นคนที่เห็นต่างสุดขั้ว นะครับและวันนั้นผมตัดสินใจหันหลังออกแล้วแต่ว่าท้ายที่สุดเมื่อเขาพังเขาก็ตามผมกลับไป ผมนี่ไม่ต้องการให้มีการยึดอำนาจ ผมก็กลับมา แต่ว่าปลายทางผมก็มารู้เอาภายหลังว่า ก่อนการถูกยึดอำนาจก็ไปสมคบคิดกันอีกนั่นคือจุดที่เราเวลาที่จะแตกหักแต่ว่า นะครับเหมือนกับ มันต้องกลืนเลือดอยู่ตลอดเวลา
อย่าลืม ว่าพี่น้องชาวเสื้อแดงก็มีพรรคเพื่อไทย เราคือครอบครัวคนเสื้อแดง เราคือครอบครัวเพื่อไทยค่ะ
จะเห็นได้อย่างชัดๆว่าการเลือกตั้งปี 66 นั้นก็ใช้แคมเปญว่าตามเสื้อแดงกลับบ้าน รับปากกับประชาชนว่า จะไปแก้ไขกฎหมายทั้งปปช.ให้ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บญาติคนที่ตายสามารถฟ้องตรงได้ภายใน100 วัน หลังจากการเป็นรัฐบาล แต่ปรากฏว่า นอกจากไม่ทำตาม100 วัน หลังจากนั้น 22 สิงหาคมปี 66 มันคือวันตระบัดสัตย์แห่งชาติ ท้ายที่สุดก็มาหักหลังเขา ในการจัดตั้งรัฐบาลกันแบบนี้ สิ่งที่ได้คือการกลับประเทศไทยอย่างเท่ๆ ไม่ต้องติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว เพราะฉะนั้น นะครับ การออกมาต่อสู้ทั้งหมด การเอาชีวิตไปแลกให้กับคนที่ไม่ควรจะแลกให้นั้น มันก็ย่อมจะเจ็บปวด เพราะในขณะที่เราสู้เราคิดว่าเขาของจริง แต่ความจริงมันไม่ใช่ มันเป็นเรื่องอำนาจและผลประโยชน์ ประชาชนเพียงแค่วัสดุสิ้นเปลืองใช้แล้วทิ้งเท่านั้นเอง คือการดิวแบบนี้เนี่ยนะครับ เป็นการตกลงที่ผิดธรรมชาติ ผมเคยประเมินให้ฟังว่านายกทักษิณอยู่ในฐานะปีศาจของฝั่งอนุรักษ์นิยมมานาน เพราะฉะนั้นก็ต้องการสลับร่าง ให้ไปอยู่ที่ อนาคตใหม่ และไปอยู่ที่ก้าวไกลตามลำดับ ก็เป็นความโชคร้ายของพรรคก้าวไกล และแน่นอนที่สุดก็ยิ่งดิวกันแล้วและไม่รักษาการดิวไม่รักษาสัจจะ ความเลวร้ายที่ตามหลัง นะครับ คือการดิวนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับประชาชนเลยนะ แต่ว่าเมื่อหักหลังกัน มันจะลงท้ายแบบ 19 กันยายนปี 49 หรือ 22 พฤษภาคมปี 57 กันอีกรอบนึงเพราะสิ่งที่นายกทักษิณกำลังทำอยู่ณปัจจุบันนี้ ตั้งแต่เรื่องอภิสิทธิ์ชน เรื่องสองมาตรฐาน การเมืองก็ย่อยยับ กระบวนการยุติธรรมก็พังพินาศ มันนำไปสู่สิ่งนี้ทั้งนั้น การข้ามขั้วการตระบัดสัตย์มันไม่ใช่ เป็นการเสียสละ มันคือการทรยศ กับความไว้เนื้อเชื่อใจของประชาชน ไม่ได้เป็นรัฐบาลก็ไม่ได้ตายนะ คุณเสียสละเรื่องอะไร มันเป็นความอยากได้ของคุณ คุณจึงนะครับผิดคำพูด ทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจของประชาชนเสียหมดสิ้น สปีดของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเมื่อครั้งที่ผ่านมาที่บอกว่าการตัดสินใจในการจัดตั้งรัฐบาลเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
เรา ตัดสินใจถูกต้อง ที่เราได้ ตั้งรัฐบาลผสม ขึ้นเมื่อ
ไอ้นั่นเนี่ยนะครับ
10 เดือนที่แล้วค่ะ
เป็นการทำลายตัวเองอย่างดีที่สุด เหมือนกับการยอมรับว่าการตระบัดสัตย์เป็นเรื่องที่ถูกต้อง คุณจะเอาตัวอย่างประชาธิปไตยแบบนี้ไปสอนรุ่นลูกรุ่นหลานได้อย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การตัดสินใจข้ามขั้วคือความเห็นแก่ตัว และก็ทำลายการต่อสู้ของประชาชนเสียสิ้น ไม่ใช่เรื่องการเสียสละ ผมมองปรากฏการณ์เพื่อไทยในวันนี้ ไม่เหลืออะไรเหมือนเดิมเลย ไม่มีใครทำลายพรรคเพื่อไทยได้ แต่พรรคเพื่อไทยได้ทำลายตัวเองอย่างย่อยยับ ในการจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วกระบัดสัตว์ ทรยศหักหลังประชาชนครั้งนี้เอาความต้องการที่ไม่ต้องการติดคุกของตัวเอง มันแลกนะครับกับเรื่องเผด็จการเรื่องประชาธิปไตยกันหมดสิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพรรคเพื่อไทยจะหาความสำเร็จ และความนิยม กลับมาไม่ได้แม้จะมีตัวนายกทักษิณก็ตาม นะครับเพราะฉะนั้นผมเองก็เห็นว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปพรรคเพื่อไทยจะได้รับผลลัพธ์เนี่ยซึ่งครั้งนี้ก็หนักที่สุดแล้วนะ ผมไม่เคยเห็นพรรคเพื่อไทยตกต่ำขนาดนี้ตั้งแต่ไทยรักไทยมา แต่ครั้งหน้าจะต่ำมากกว่านี้ คือการแบกในบริบทนี้เป็นการแบกเพื่อประโยชน์และสังเกตดูว่าคนที่ทำหน้าที่ในการแบกทั้งหลายนั้น จะไม่ได้อยู่ในสนามรบ อย่างแท้จริง มีเรื่อง ก็หนี นะครับบ้านเมืองปกติก็เป็นคนสำคัญเป็นพวกที่เก่งหลังเหตุการณ์พร้อมจะชี้หน้าด่าคนได้ทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้มันเป็นวันที่ไม่ได้มีเหตุผล ไม่ได้ซึมซับในการต่อสู้ไม่มีความรู้สึกรู้สา และก็หยาบเกินกว่า นะครับที่จะหาแบบอย่างอะไรได้ ก่อนที่จะมาวิพากษ์วิจารณ์นายกทักษิณผมนี่ฟาดฟันกับพลเอกประยุทธ์และสามปอนะระหว่างนั้นถ้านายกทักษิณท่านไม่มาพูดกับผมในลักษณะดูแคลนความเป็นมนุษย์ผมก็หลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงท่านอยู่แล้วผมก็กล้ำกลืนของผมต่อไปกรณีนายกทักษิณนะครับตราบใดท่านยังไม่หยุดวันนี้ก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์กันทุกวันต่อไป นะครับเพราะหยุดวันไหนก็ถูกข้อกล่าวหาจากทุกภาคฝ่ายอยู่แล้ว นะครับ และถ้าผมไปวิพากษ์วิจารณ์ตอนมีเรื่องวันเดียว ไอ้พวกติ่งนี่ก็ถล่มตาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเราก็บอกว่า นั้นก็เอาหลัก ต่อไปนี้ว่ากันตามเนื้อผ้า ใช้คำว่าประเทศไทยต้องมาก่อน คือเอาประเทศเป็นหลัก ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ทั้งสู้เรื่องตัวบุคคลสู้เรื่องหลักการมันมามากแล้วบัดนี้เนี่ย เราก็เดินมาถึงจุดหนึ่งว่า ในห้วงสุดท้ายของชีวิตในช่วงบั้นปลายเนี่ยเราอยากจะทำอะไรเราก็ทำในสิ่งนั้น คือผมก็อยากเห็นว่าอำนาจ เป็นของประชาชนอย่างแท้จริง เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง 90 กว่าปีนี้เราไม่เคยมีประชาธิปไตยที่แท้จริงแม้แต่เพียงวันเดียวนะ เพราะฉะนั้นในแต่ละห้วงเวลา เอาหลักการประชาธิปไตยมาจับ 92 ปีนี้มันก็ไม่เคยมีอยู่จริง แม้แต่เพียงวันเดียวนะครับมันเป็นเรื่องอำนาจและผลประโยชน์ ที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ระหว่างทหารกับนักการเมือง แต่ว่าไม่เคยอยู่ในมือของประชาชน แม้แต่เพียงวันเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก่อนตายขอเห็นประชาธิปไตยที่แท้จริงสักวัน ที่เกิดขึ้น ในประเทศไทย